สอนรับของฟรีฮูดลายเสือสุดน่ารัก ของชิ้นนี้นะคะน้องๆแจกทั้งหมด 20,000 ชิ้นเป็นของฟรี UGC Limited ค่ะ ที่สามารถรับได้ใน map วันนี้นะคะพี่แป้งจะมาสอนน้องๆอย่างละเอียดเลยค่ะ ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ของชิ้นนี้ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วน้องๆจะติด cooldown นะคะทั้งหมด 10 นาทีค่ะ หรือน้องๆอาจจะซื้อ donate ก็ได้นะข้างๆเปลี่ยนจาก 10 นาทีเป็น 2 นาทีค่ะ สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือน้องๆเห็นไหมคะว่าข้างหลังของพี่แป้งเนี่ยเขาโยนลูกบอลที่เป็นลูกแก้วกันนะคะน้องๆ ซึ่งเรานะคะยังไม่สามารถโยนได้นะคะน้องๆเพราะพี่แป้งติด cooldown อยู่เมื่อน้องๆเข้ามาก็ต้องติดเหมือนกัน หากถึงคิวน้องๆแล้วน้องๆหมดเวลา cooldown แล้วเนี่ยมันจะให้น้องๆเลือกนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยจะทุ่มใส่พื้นนะคะ หรือว่าจะโยนไปให้เพื่อนๆ ซึ่งการโยนต่อกันเนี่ยมันจะสะสมเปอร์เซ็นต์นะคะน้องๆในลูกบอลให้มีเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้น หากน้องๆมั่นใจว่าน้องๆคิดว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะพอแล้วน้องๆสามารถที่จะทุ่มลงพื้นได้เพราะอาจจะได้ของฟรีน้องๆก็สามารถทุ่มได้ แต่คิดว่าถ้าเปอร์เซ็นต์มันยังน้อยอยู่แล้วไม่มั่นใจอย่างเงี้ยก็โยนต่อให้เพื่อนได้นะคะ หรือเพื่อนบางคนเนี่ยเขาอาจจะเกรียนก็ได้นะน้องๆอาจจะทุ่มใส่พื้นทั้งๆที่เปอร์เซ็นต์มันยังน้อยอยู่ มันเหมือนเป็นการสุ่มค่ะน้องๆสมมติน้องกด donate อย่างที่พี่แป้งกดตอนนี้ใช่ปะมันก็จะโยนไปหาเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโยนต่อกันต่อกันค่ะน้องๆซึ่งคิวมันจะอยู่ด้านซ้ายมือน้องๆก็ต้องรอว่ามีชื่อตัวเองไหมนะคะ หากน้องๆคิดว่าเฮ้ยมั่นใจมากๆเลยว่าเราเนี่ยได้แน่ๆดวงวันนี้นะคะ ให้น้องๆกดทุ่มลงพื้นนะคะ หากมันระเบิดนี่แย่เลยนะคะน้องๆถ้ามันระเบิดตู้มแบบพี่แป้งแบบนี้นะ แสดงว่าน้องๆเนี่ยไม่ได้ของแล้วนะ เพราะมันไม่ขึ้นให้น้องๆได้ของใช่ไหมน้องๆก็จะต้องติด cooldown อีก 10 นาทีนะคะ ถึงจะเล่นใหม่อีกรอบได้ มันก็เป็นเหมือนการเสี่ยงดูนะคะน้องๆยังไงก็ลองมาเล่นดูนะคะเหลืออีกประมาณ10,000กว่าชิ้นนะคะน้องๆก็ลองมาเล่นกันนะ